ไปทำงานไป
แล้วไปเอาลงอีกเดิน บ่การลง
อย่าลมเด้อ ไม่ แล้วบอกว่าตัวเองเคยขับมอเตอร์ไซค์ไหมไม่เขาไม่เคยขับนี่ครั้งแรกเหมือนกัน
มันถอยหลัง
เป็นไงบ้าง
ดีไหม
พ่อขับดีไหม
มันไม่ถอยหลัง
ยังไงเด้ ขับยังไงอ่ะพ่อขับยังไงอ่ะ หนูกลัวไหม
กลัวไหม ไม่กลัว
จะชอบอย่างนี้
อะไรอ่ะ อะไร แม่ข้ามไง โดนโครงการไหม
มันหนักเนาะแต่ว่ามัน
ขับดีดี
รอหนูนี่แหละรอแอนนี่แหละ พ่อรถออกมาแล้วนั่นน่ะ ไปพ่อพาแม่ไปหาหมอ อืมแม่ไปหาหมอนะแม่นะ แล้วก็เออเราเราอยู่นี่ลูกอ่าเราอยู่นี่ก่อน
ไม่เรียนนะ
ไม่เล่นนะ
เดี๋ยวมันเปียก
เดี๋ยวมันเปียกนะ
เปียกละ
เปียกละ เปียกละ
พลอยทำอะไรครับ
เอาซักให้หน่อยค่ะ ซักผ้าให้หน่อยค่ะ
ซักผ้าเหรอ
แล้วก็อันนี้
กินอะไรลูก
เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ก็ถึงเวลาที่นางฟ้า
บูย ออกคักแต่ เฮ็ด
ใครเมื่อกี้เนี่ย
เพชรหน่อย
นั่นแหละเด็กน้อยใครเมื่อกี้เนี่ย
เสียใจเป็นอย่างมาก ที่ต้องปล่อยไก่วิเศษตัวนี้ไว้อยู่ที่เมืองมนุษย์ นางฟ้ารักมากๆแต่ก็ต้องตัดใจ วางไก่ลงไว้บนพื้น
นั่งกินลูกเพชรอย่านอนกิน
ก็ขอให้อยู่สุขสบายนะเป็นไก่วิเศษตลอดไป
เพชร นั่งกิน
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
จะพุทธะเออพุทธะสวัสดีจ้าพุทธะก่อนสาธุ สาธุ สาธุ สาธุจ้า โอ้เย็นมากเหรอเย็นมากโอ้เย็นมาก
เย็น
มามามาก่อนนะก่อนนะเย็นมากเลย
ย้ายกลับมานั่งสิครับ
คิดถึงจังเลย
มันนั่งก่อนเลยครับเชิญเชิญครับ
คนนี้หนาวคนนี้หนาวคนนี้เย็นโอ๊ย คนนี้เย็นผู้หนึ่งหนาวผู้หนึ่งเย็นโอ้ยคิดถึงจังเลย จ๋า ใครจะตีเลยเหรอลูก ไป หอดย้ายไปหอดย้าย ไปไหนมา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกหนูหนูเก่งอยู่แล้วหนูไม่ไปหรอก ให้พ่อกับแม่ไปกินข้าวก่อน หนูไปไม่ได้ ไหน แม่จับปูแล้ว ช่วยอะไรนะลูก ประตูที่ไหน อ๋อปู อ๋อ เหรอ ไม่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 ต้องไปช่วยเขาหรอกลูกยาย
คนนี้ชื่อน้องอะไรน้องเพชรเออน้องพลอย
น้องพลอย คนนี้เพชร
ชื่ออะไรถามน้องพลอยสิ ถามน้องพลอยสิ
วัน น้องพลอยมานี่เดี๋ยวพูดตามพ่อครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้ วันนี้
จะลงไหม
น้องพลอย น้องพลอย
อันนี้ อันนี้ตัวอะไรลูกไม่เป็นไรอันนี้อยู่ของหนูมีแล้วไงลูก
วันนี้เพื่อนๆเยอะเลยครับพี่ลิลิน พี่ภูผามหาสมุทร มา เยี่ยมมาเที่ยวที่บ้านนะครับ เอาผู้นั้นกันนอน
ภูผา
ภูผา
แนะนำตัวไหนชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ภูผา เรียนอยู่ที่ไหนครับน้องภูผา เรียนอยู่วิเทศศึกษา
น้องพน้องเพชรน้องเพชร
น้องเพชรแมนครับ
น้องเพชรนอนแล้ว
เพชรเป็นสิเป็น นิ่งๆแน่จักหน่อย
คือการพอสองคน
บ่คือครับ
บ่คือเนาะ
บ่คือแต่เริ่มแต่ทายางเลยแต่ว่าถ้าคนแบบอ่าบ่ได้มาอยู่นำจังซี่ก็สิเบิ่ง
ครับ อืม
เด็กๆกำลังสนุกเลยครับวันนี้ มีชีวิตชีวา
จะนอนแล้วเหรอลูก
หลังจากบ้านปล่อยบ้านทิ้งประมาณเจ็ดแปดวันเพราะทำงาน เด็กๆก็ไปกรุงเทพ
เด็กๆไปกรุงเทพเพิ่งกลับมา หอม
อะไรอะไรเดี๋ยวฝุ่นมันเยอะลูกไม่ต้องไม่ต้องนะ เพราะเป็นแผล พอเอาเป่า เห็นเห็นแผลอยู่ครับ
เรียกได้ว่าก็เป็นภาพสุดแสนประทับใจจริงๆค่ะทุกคนค่ะเมื่อคุณพ่อนะคะเจอกับเต้าเพชรเต้าพลอยพอทั้งคู่ก็ห่างกันประมาณราวๆอาทิตย์เศษๆเนาะคุณพ่อเองก็เดินทางไปทำงานที่จังหวัดมหาสารคามและอีกหลายๆที่ส่วนเต้าเพชรเต้าพลอยนะคะก็เดินทางเข้าขอนแก่นซึ่งช่วงนั้นนะคะทั้งคู่ก็มีงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับซ้อแอนแล้วก็บอสบอยศิริชัยและก็ช่วงนี้นะคะได้มีเวลาตรงกันนะคะมาเจอลูกๆมาเล่นกับลูกๆทำเอาชาวเน็ตนะคะทุกคนบอกเลยว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นคลิปนี้หรือว่าภาพนี้เพราะสุดแสนจะอบอุ่นจริงๆเมื่อคุณพ่อนะคะพาเด็กๆขึ้นขี่รถมอเตอร์ไซค์พร้อมกับคุณแม่น่ารักสุดๆค่ะทุกคนค่ะและต่อมานะคะทางด้านบอสบอยศิริชัยกับบอสโน้ตและนะคะหมอกรวินเนาะก็ได้พาเด็กๆนะคะอย่างน้องภูผาลูกๆทั้งสองคนเนี่ยมาเล่นกับต้าเพชรต้าพลอยซึ่งบอกเลยนะว่าหน้าติหน้าตาดีกันทุกบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้าน เอ บี หรือว่าบ้านของบอสโน้ตเองนะคะเด็กๆหน้าตาดีกันทั้งคู่เลยอนาคตเนี่ยทั้งคู่อาจจะแบบเป็นพระเอกให้กับอีสานนครศิลป์ไหมหรือว่าจะไปเป็นนางเอกพระเอกนายแบบหรืออะไรยังไงนะคะบอกเลยนะว่าคือเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ มันส่งหน้าตาจริงๆเนาะอ่ะใดๆก็ฝากถึงผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะก็อยากเห็นเด็กๆมาเล่นกันแบบนี้บ่อยๆนะคะทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้หายคิดถึงกันนะคะวันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้